สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ร้อยหกกูรูทอล์คค่ะพบกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลเป็นประจำทุกวันอังคารพุธพฤหัสนะคะทางสถานีวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ค่ะเราจะมาเปิดมุมมองความคิดกับสุดยอดกูรูของวงการ และก็สุดยอดกูรูของวงการวันนี้นะคะเป็นทั้งนักคิดนักเขียนนักพูดด้วยนะคะท่านอาจารย์วสันต์พงศ์สุขประดิษฐ์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณ ONUMA สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ชมครับ
ค่ะตอนนี้นะคะสถานการณ์ทุกอย่างเริ่มปรับเข้าสู่โหมดปกตินะคะคนออกมาทำงานหาเงินกันเศรษฐกิจเดินหน้านะหลายคนก็เลยถามว่าอาจารย์คะเราพ้นวิกฤตแล้วหรือยังคะอาจารย์
ครับ อ๋อคือจริงๆถ้าถ้าใช้คำนี้เนี่ยผมว่ามนุษย์มนุษย์มันการเกิดมาเป็นมนุษย์มันก็เป็นวิกฤตอย่าง
ไม่ไม่เกี่ยวกับโควิดเราก็วิกฤตของเราได้ใช่ไหมคะ
เออ ไม่ใช่ใช่คือใช่ใช่มนุษย์มันมันจะครองตนให้มีชีวิตได้เป็นปกติสุขเนี่ยผมว่าเราจะใช้คำว่าเป็นวิกฤตก็ได้หรือจะใช้คำว่ามันก็ต้องมีมีทั้งราบรื่นแล้วก็มีทั้งอุปสรรคก็ได้จะใช้คำอย่างนี้ก็ได้นะทีนี้ถ้ามองในเชิงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันก็เหมือนกับว่าเอ๊ะเราเราผ่านโควิดมาแล้วมั้งอ่าแล้วก็กำลังจะผ่านแปดปีจะมีโหมดเลือกรายการนี้ออกคงจะเลือกตั้งผ่านไปแล้วแล้วป่านนี้คงรู้ผลแล้วนะ
อืม อ่า อืม อ่าเลือกตั้งแล้วอืม ค่ะค่ะ
อ่าว่าว่ามีลุงไม่มีเราหรือมีเราไม่มีลุงก็แล้วแต่เนี่ยนะนั่นแหละจะถือว่าเป็นวิกฤตไหมถ้าเรามองเป็นเรื่องของวิวัฒนาการว่ามันจะเป็นเช่นนี้มันก็คืออย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าจะมองว่ามนุษย์มันมีมันมีเรื่องของวิกฤตอยู่ตลอดเวลาเนี่ยไหมก็จะเรียกว่าใช่ก็ได้
<laughs> อ่าฮะ อือฮึ ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าวิกฤตคือช่วงที่เราใช้ชีวิตอย่างยากลำบากของเราถึงจะเรียกว่าวิกฤตได้ไหมคะคือถ้าเกิดมันเป็นของส่วนรวมบางทีแต่เราไม่เดือดร้อนอ่ะอย่างช่วงโควิดบางคนบอกโอ้เป็นช่วงเก็บเงินเก็บทองผมครั้งใหญ่มันอาจจะไม่ใช่วิกฤตของของของเราก็ได้มันอาจจะเป็นนาทีทองของเราหรือเปล่าคะอาจารย์
อ่าใช่ อ่าก็มันก็แล้วแต่คือบางทีมันเป็นวิกฤตของมวลรวมทั้งทั้งสังคมก็ได้
เนาะ อ่า
อย่างเกิดสงครามเนี่ยไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบใช่ไหมมันก็มันก็
ค่ะ อ่า ใช่ใช่ใช่
เดือดเนื้อร้อนใจกันหมด
ค่ะ
กับอีกอันหนึ่งคือคือเป็นวิกฤตของคนบางคนแต่อาจจะเป็นโอกาสของคนบางคนก็ได้
อ่าค่ะ
มันต้องดูว่าวิกฤตนั้นเป็นวิกฤตแบบแบบไหน
ถ้าอย่างนี้เราก็ต้องรู้จักกันวิเคราะห์วิกฤตเพื่อที่เราจะได้ย้อนกลับมาบริหารชีวิตของเราให้รอดพ้นจากวิกฤตนั้นๆใช่ไหมอาจารย์
เออ ครับคือถ้าเรามองในความเห็นผมเนี่ยไม่ไม่ใช่ว่าเราจะบ้าศาสนาจ๋านะแต่มองว่าถ้าคำว่าวิกฤตมันหมายถึงการมีทุกข์อ่ะ
ชัวร์โอ้แน่นอน
เออถ้าถ้าถ้าวิกฤตหมายถึงการมีทุกข์
แน่นอน ใช่น่าจะใช่นะอาจารย์นะอืมทุกข์มากด้วย
อ่าเราก็เราก็สามารถบอกได้ว่ามนุษย์เราก็ควรที่จะเรียนรู้ในการในการที่จะรับมือกับความทุกข์หรือรับมือกับวิกฤตอ่าเพราะการมีมีคือบางทีบางทีชีวิตเราเรามันก็มันก็มีทั้งสุขทั้งทุกข์อ่าแต่ว่าเราจะยอมรับกันแต่ตอนมีสุขไงพอตอนมีทุกข์เราก็รู้สึกว่ามันมันเป็นทำให้เราไม่สะดวกสบาย
ใช่ ใช่ มันทนไม่ไหวมันรับไม่ได้มันไม่อยากเจออาจารย์
เออก็จะก็ก็ก็จะเป็นอย่างนั้นทั้งทั้งที่จริงๆมันก็เป็นเหตุปกติ
อืม งั้นถ้าเกิดเราจะให้ play safe หรือปลอดภัยจริงๆเราก็ต้องรู้จักวิธีรับมือกับความทุกข์เพราะมันมาแน่ๆมันมันเกิดขึ้นได้แน่ๆ
อ่าคือ เราเราไม่ได้มองโลกในแง่ร้ายบางทีคุยเรื่องนี้บอกโอ้ทำไมจะจะมีแต่ทุกข์ทุกข์เนี่ยพุทธเจ้าท่านก็สอนแต่ทุกข์ดับทุกข์เอ๊ะท่านไม่เคยไม่เห็นสอนวิธีรื่นเริงทำไมพุทธเจ้าท่านนั่งหลับตาอยู่ใต้ต้นโพตลอดทำไมท่านไม่สอนการเต้นรำเออทำไมพุทธเจ้าท่านมอง
ใครช่างคิดได้ดีจริงๆ
ไม่รู้คือก็มองอย่างนั้นไงคือบางทีบางทีคนก็คิดไปได้ใช่ไหม
เออเออเออ ก็ได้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 มีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์
เออแต่ทีนี้ท่านท่านก็ไม่ได้บอกให้หมกมุ่นกับเรื่องทุกข์
ค่ะ ใช่
ท่านก็ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าอย่าทำอย่างอื่นนะนอกจากนั่งหลับตาอย่างเดียวไม่ใช่ก็ถ้าท่านสอนให้ฟังว่ามนุษย์เนี่ยแหละมันมันมันจะต้องมีความทุกข์อยู่เป็นเป็นเป็นหลักกันแหละวิธีเอาชนะมันได้มันก็คือต้องบริหารตัวเองนี่แหละให้ได้
โอ้โหถ้าจะบอกว่าวิธีเอาชนะความทุกข์หรือว่าปัญหาในแนวทางของพระ
ใช้คำว่ารับมือดีกว่านะเออเอาชนะมัน
รับมืออ่าวิธีรับมือเอาชนะอาจจะยากนะจ๊ะนะ
เออมันดูเหมือนกับเป็นลมลันพันตูมากไป
โอ้โหแต่วิธีรับมือในหลักพระพุทธศาสนาก็วิธีเยอะมากเลยนะอาจารย์มีธรรมะตั้งหลายข้อ
คือพุทธเจ้าท่านเคยเปรียบท่านเคยเปรียบอย่างนี้ท่านบอกว่าความรู้ในจักรวาลหรือในโลกเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
นะหรือแม้แต่ที่ท่านรู้อยู่เนี่ยมันเหมือนกับใบไม้ในป่าทั้งป่าซึ่งโอ้โหมันมันมันไม่รู้มีกี่ล้านล้านใบนะแต่ท่านบอกสิ่งที่มันจำเป็นกับมนุษย์เนี่ยมันคือใบไม้ในกำมือเท่านั้นอันนี้อันนี้พูดแบบตัดตอนมาเนี่ยนะ
มหาศาลนะอาจารย์ ค่ะ อือหือ
ก็เหมือนใบไม้ในกำมือซึ่งมันไม่ต้องกี่ใบหรอกที่มันจะเป็นประโยชน์กับมนุษย์โดยเฉพาะเรื่องของการดับทุกข์เนี่ยการ
ไม่เยอะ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 
ไม่ไม่เยอะเพราะฉะนั้น มันก็คืออย่างนี้แหละเพราะนั้นบางทีบางทีเราเราไปศึกษาเรื่องในป่าซะเยอะแยะเลยใบไม้นั่นใบไม้นี่แต่ลืมไปว่าที่มันจำเป็นจริงๆที่จะทำให้เราเนี่ยพ้นทุกข์หรือมีความสุขเนี่ยมันคือใบไม้ในกำมือนั่นเอง
ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะโอ้โหแต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าใบไม้ในกำมือเมื่อเทียบกับคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเยอะเหลือเกินอย่างอาจารย์เนี้ยถ้าพวกถามอาจารย์
คือ อ่า
ใบไม้ในกำมือคืออะไรบ้างคะ
คือผมผมก็ต้องมานั่งนั่งดูเพราะเรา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 ศึกษาธรรมะเนี่ยนะเราผมก็ไม่ใช่คนธรรมะจ๋าแต่เป็นคนชอบศึกษาเรียนรู้เนี่ย
ค่ะ อือหือ
นะครับก็ก็ก็ดูแล้วเราก็รู้สึกเอ๊ะถ้าเราเราประยุกต์เอามาใช้ในชีวิตของเราเองเราเราจะเราจะเอาหลักการมาขมวดปมให้เป็นของเราเองเนี่ยได้สักกี่ข้ออ่าในในส่วนตัวผมเนี่ยมันรวบรวบรวมมาที่ใช้ส่วนตัวนะเจ็ดข้อ
อือหือ เอาที่เราชอบเอาที่เราชอบอืม
เออเจ็ดที่เรารู้สึกมันสอดคล้องกับเราอะนะแล้วที่มันเป็นปัญหากับเราจริงๆเออผมก็เลยบอกว่าเนี่ยผมมีใบไม้อยู่เจ็ดใบในมือผมนะ
ค่ะค่ะ ใบไม้เจ็ดใบเหรอคะอาจารย์ <laughs> จากทั้งหมดที่พระพุทธเจ้าท่านทิ้งไว้ให้
เออแต่พุทธเจ้าท่านจะสอนยังไงก็เป็นอีกเรื่องแต่ผมว่าที่ท่านสอนเนี่ยผมก็เอามามาคิดแบบของตัวเอง
อ่า จ้ะ
ผมก็คิดว่าเอ๊ะผมมีปัญหาอะไรเผชิญกับปัญหาอะไรแล้วผมจะใช้ธรรมะข้อไหนที่มาประยุกต์หรือคำสอนข้อไหนมาประยุกต์
อืม
ซึ่งแน่นอนมันอาจจะเป็นคำสอนของพระเจ้าคำสอนซึ่งเป็นสัจธรรมที่ปราชญ์ทั้งโลกเขาก็สอนกันมาแต่ไหนแต่ไรก็ได้จะถืออย่างนั้นก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะก็คือเจ็ดเจ็ดใบของผม
อือหืออยากรู้จังเลยเปิดเจ็ดใบของอาจารย์นะฮะเราเอามาใช้ของเราได้เราจะได้ไม่ต้องไปดั้นด้นสรุปหลายอย่างนักอืม
นะลองดูนะ เออ แต่ว่าท่านท่านผู้ชมผู้ฟังก็ต้องไปดัดแปลงดูนะเพราะแต่ละคนก็อาจจะมีบางอย่างถูกจริตไม่ถูกจริตเห็นด้วยไม่เห็นด้วย
เออ วิถีชีวิตไม่เหมือนกันอืม
เออ เพราะบางทีเราอ่านสื่อมาเป็นร้อยเล่มพันเล่มผมก็ผมก็คิดว่าของผมเองเนี่ยปัญหาผมเนี่ยอยู่ที่เจ็ดข้อนี่แหละ ถ้าผมทำเจ็ดข้อนี้ได้ชีวิตผมก็พ้นทุกข์ผมคิดอย่างเงี้ย
อือ ๆๆ ของปุ๊กก็อาจจะดูอาจจะซ้ำกับอาจารย์วสันต์สักประมาณ ห้า ข้อ อะไรเงี้ย
อืม
หรือว่าครบเหมือนก็แล้วแต่
คำว่าพ้นเอ่อพ้นทุกข์ของผมนี่ไม่ได้หมายถึงว่ามันจะต้องไปนิพพานเอ่อไปอยู่บนสวรรค์
อืม ค่ะ
เอ่อหรือว่าได้บรรลุเป็นอรหันต์ไม่ได้ท่านไม่ได้ดังนั้นเลย
อะฮะ
คือมันดับทุกข์เราได้เรามีความสุขเรามีความสบายใจก็ใช้ได้แล้ว
ค่ะ
อย่างข้อแรกเลยก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ซึ่งในความเห็นผมเนี่ย
อือฮึ
ผมก็มีปัญหาข้อนี้มากคือเป็นคนชอบยึดมั่นถือมั่น
ยึดมั่นถือมั่นในที่นี้อาจารย์ยกตัวอย่างได้ไหมคะ?
หมายความว่าคือเอาเป็นเอาตายกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งชนิดที่เรียกว่าหมกมุ่น
จริงจังไหม?
เออเช่นจะต้องเอาชนะให้ได้เช่นพอพอเอ่อเรียนเก่งแล้วจะต้องรักษาความเก่งไว้ให้ได้ไม่ยอมที่จะแบบ
อ๋อ
เอ่อเป็นรองใครสมมุตินะอย่างนี้เป็นต้น
อะฮะ
หรือพอได้อะไรเป็นทรัพย์สินเป็นเจ้าเข้าเจ้าของก็จะต้องหวงของไม่
ต้องรักษาเอาไว้
เออคือมันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่บางทีมันมันเรียกยึดมั่นถือมั่นเรา
แต่คนส่วนมากก็เป็นอย่างงี้นะโดยโดยโดยส่วนมาก
ใช่พอมีตำแหน่งมียศก็ยึดมั่นถือมั่นอย่างผมเป็นครูบาอาจารย์ใช่ไหมยึดมั่นถือมั่นเนี่ยไปไหนก็มีแต่คนก็ต้องมารอรับที่สนามบินก็ต้องให้เกียรติแล้วคุณเป็นใครคุณถึงไม่ให้เกียรติผมเจอหน้าผมทำไมคุณไม่ไหว้ไอ้นี่เขาเรียกยึดมั่นถือมั่น
อ๋อ
มันเป็นอย่างนั้นนี่ก็เกิดขึ้นกับคนที่มียศมีตำแหน่งอันนี้ก็ยึดมั่น
ติดหัวโขน ติดตำแหน่ง
ใช่คือคือคือไม่สามารถจะเป็นคนตีนติดดินได้เพราะฉะนั้นบางทีเราดูก็ดูออกเพราะคนที่ที่ยึดมั่นถือมั่นกับอำนาจยึดมั่นถือมั่นกับตำแหน่งพวกนี้จะรับไม่ได้หรอกกับการสูญเสียอำนาจรับไม่ได้กับการที่ต้องมาเดินเป็นคนธรรมดาจะเป็นเหมือนดาราก็เหมือนกันพอมีชื่อเสียงแล้วก็จะยึดมั่นถือมั่นว่าว่าดังก็จะต้องแบบเอ่อทำทำให้พอตอนตอนยังไม่ดังก็ทำทุกอย่างให้ดังอ่ะให้คนรู้จักให้คนกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแต่พอดังแล้วก็บอกขอความเป็นส่วนตัว
อ๋อ อือ ๆ ๆ อา ตรงกันข้ามตรงกันข้าม
ฮะ ฝรั่งก็ถึงมีคำอันหนึ่งเขาบอกว่าคนดังนี่ก็คือคนซึ่งตอนยังไม่ดังนี่ก็ทำทุกอย่างให้คนจำได้
ค่ะ
แต่ครั้นพอดังแล้วก็ทำทุกอย่างให้คนจำไม่ได้
<chuckles> หลบปลอมตัว
ปลอมตัวหลบไปอยู่ข้างเป็นอย่างนี้คือนี่ก็ยึดมั่นถือมั่นใช่ไหมมันจึงมีดาราหลายคนที่บางทีเราก็ชื่นชมเขาอย่างเช่นโจเหยินฟ้าเขาก็ตีนติดดินเขาก็นั่งรถไฟฟ้า
เอ อ เออ อา อืม
นะหรือแม้ณเดชน์นี่เห็นว่าเขาก็เขาก็เป็นคนไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นนะเท่าที่ผมอ่านมาก็ขึ้นรถเมล์ขึ้นรถไฟฟ้า
ค่ะ อา ๆพกตามข่าว ค่ะ
นะหรือถ้าเป็นฝรั่งก็คือคีนูรีฟนี่ก็ใช่
อาๆ
อ่าคีนูรีฟนี่เขาก็เขาก็เขาก็ตีนติดดิน
อือฮึอือ
อ่าแล้วเขาก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นคือไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นดาราดังใช่ไหมอย่างเราดูใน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 ทำเนียบนักบอลเงี้ยนะเราจะเห็นว่าอย่างของเมสซี่ก็เป็นคนไม่ยึดมั่นถือมั่น
ค่ะ อือฮึอืม
คืออาจจะมีแต่จะไม่ไม่ได้มากมายคนจะวิ่งไปในสนามวิ่งเข้าไปกอดเขาจะขอลายเซ็นเขานั่นหมด
เขาเป็นตัวของเขาเอง คนรอบข้างไม่สามารถมาเปลี่ยน
เออ
ให้เขาเป็นคนอื่นไปได้คนใหม่
แต่กับคนดังคนอื่นซึ่งเราจะไม่เอ่ยชื่อนะเขามีเขามีคลิปตัดออกมาจับผิดเนี่ย
ค่ะๆ อ๋อ
บางทีไปขอลายเซ็นตบทิ้งอ่าบางทีนั่นก็ปัดไม่ยอมคุยด้วย
ว้าย
มีถ้าเอ่ยชื่อมันก็ต้องรู้จักนักบอลดังๆนะแต่เมสซี่เนี่ยเขาไม่เป็นอย่างนั้น
โอ้ อา
ขนาดพวกไอ้คล้ายๆกับวิ่งไปโดยพลการเนี่ยหลุดไปจากไอ้พวกรปภนะเออ
ค่ะ อา กองเชียร์ เออพวกกองเชียร์
นะเขา
เอฟ ซี
ไอ้ไอ้เมสซี่เขาก็กอดให้กอดให้เซ็นอะไรก็เอา
เออ
คือคือบางทีเราดูคนก็จะชื่นชมเขา
ค่ะ
นะแต่กับไอ้นักฟุตบอลดังบางคนเนี่ยบางทีเล่นแพ้เนี่ยจะเดินเข้าไปในห้องเก็บตัวใช่ไหมเนี่ยพอคนเขาจะเอามือถือมาไปไปไปตบเขาอะมือถือหล่น
อื
คือบางทีไอ้นี่ด้วยอารมณ์โกรธก็ด้วยแต่อีกอันคือคุณก็ยึดมั่นถือมั่นไง
ม ค่ะ อ๋อแล้ว
ว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้เนี่ยมันก็ชี้ให้เห็นไงบางทีข้อเนี้ยมันทำให้เป็นทุกข์
แล้วมันแก้ยังไงคะอาจารย์
ในความตรงนี้เนี่ยจริงๆจริงๆจริงๆตามหลักธรรมเนี่ย
ค่ะ
คือก็ต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางทีนี้พอถามว่าการปล่อยวางฝึกยังไง
ปล่อยวาง อา
ผมว่าการปล่อยวางในทางพุทธศาสนานี่ผมอาจจะทุกศาสนานะแต่เผอิญเราเป็นพุทธเนี่ยก็จะศึกษาคำสอนพุทธเจ้าเนี่ยจริงๆมันก็คือการต้องหมั่นทำสมาธิภาวนาสวดมนต์ก่อนก็ได้สวดมนต์ไปก่อนก็ได้แต่สวดมนต์ก็ก็อย่างที่ว่าคืออย่างที่มีการเปรียบเปรยไว้ไงว่าสวดมนต์คือยาทาภาวนาคือยากิน
อา อา อื
เพราะที่มันได้ผลจริงๆมันต้องภาวนาทำสมาธิ
ม เข้าร่างกายได้เร็ว
อ่าคือทำสมาธิเนี่ยมันทำให้จิตเรานิ่งทำสมาธิมันทำให้เรามีสติรู้ตัวทำสมาธิมันทำให้เราเนี่ย
ค่ะ ทบทวนตัวเอง
มีสติเอ่อทบทวนตัวเองมีสติอยู่ตลอดที่มีสมาทำสมาธิมันก็จะมีเป็นขั้นขั้น
อา
ขั้นแรกก็ทำให้จิตสงบใช่ไหมขั้นต่อไปรู้จักพิจารณาผิดชอบชั่วดีขั้นต่อไปก็จะสามารถวินิจฉัยอะไรต่ออะไรได้
อืม
เนี่ยมันมันก็เรียกที่ที่เรียกว่าไอ้วิปัสสนาไง
อ๋อ
นะอันนี้อันนี้ก็จะไปอีกขั้นหนึ่งที่สูงขึ้นทีนี้ถ้าสมถะภาวนาที่เขาเรียกกันก็คือตื้นๆทำให้สงบจิตสงบ
ซึ่งตัวนี้จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องยึดมั่นถือมั่นในแต่ละคนได้
ขั้นต้น ใช่คือพอเราเราทำสมาธิบ่อยๆเราเริ่มเราเริ่มเข้าใจแล้วว่าเออชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้มันจะต้องอะไรกันนักหนามันก็มีเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาถูกไหมพุทธเจ้าจึงยังสอนไว้เนี่ยนะอันนี้จังทุกขังอนัตตาที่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 เป็นเป็นลักษณะเนี่ยเอ่อสามสามอย่างเนี่ยคือทำให้เห็นว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนมันไม่มีอะไรคงทนมันไม่มีอะไรถาวรมันก็เป็นอย่างนั้นอย่างที่เราก็คุ้นชินกับคำที่ว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปซึ่งเป็นทุกอย่าง
อือฮึ อือฮึ ค่ะ อือฮึๆ
ใช่ไหม เราเราอีกหลักธรรมหนึ่งคือท่านก็สอนไว้เรื่องโลกธรรมแปด
อ๋อ
ใช่ไหมท่านก็บอกว่ามีสุขก็ต้องมีทุกข์
ใช่ค่ะอาจารย์
ใช่ไหมคุณอย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าสุขแล้วจะไม่เอาทุกข์เลย
อือฮึ
ทุกข์ก็ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรเลยเป็นเรื่องที่ต้องมาคู่กันใช่ไหมก็โอบกอดมันไว้แล้วก็อยู่กับมันให้ได้ก็เท่านั้นเองใช่ไหมมีลาภก็เสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศมีสรรเสริญก็มีนินทาท่านก็สอนให้มันของที่มันคู่กัน
อือฮึ อือฮึ ให้เราเตรียมพร้อมยอมรับ
ใช่
กับสิ่งที่จะเกิดขึ้น
ตามตามหลักวิพาทวิธีเขาเรียกเอกภาพด้านตรงข้ามเนี่ยเป็นหลักที่ฝรั่งเขาก็เรียนรู้ที่จะรู้ถึงสิ่งที่มันต้องอยู่คู่กัน
อ๋อ อือฮึ
ทีนี้พอเราเข้าใจว่ามันคู่กันปั๊บแล้วเราก็จะมองเห็นอะไรเป็นอะไรจากการทำสมาธิใช่ไหมมันก็พอทำใจได้เออมันรู้จะไปยึดมั่นถือมั่นมันทำไม
อือฮึ
มันก็อย่างนี้ใช่ไหมคือเราก็จะไม่ฟูมฟายนักกับการที่บางทีเราต้องสูญเสียคนที่เป็นที่รักเสียชีวิตไปหรืออะไรเงี้ยก็เสียใจนิดหน่อยพอแล้วก็ระงับอารมณ์ไว้ไม่ใช่แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่รู้สึกรู้สาไม่มีอารมณ์ความรู้สึกไม่ใช่นะคนละเรื่อง
ค่ะ อื
คนละเรื่อง
ม นี่คือยึดมั่นถือมั่น
ครับต้องต้องฝึกด้วยการรู้จักที่จะมองมองให้เห็นแล้วก็รู้จักที่จะต้องเข้าใจถึงความไม่คงทนถาวร
นั่นแสดง
แต่แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่เอาอะไรเลยไม่ใช่นะ
เราก็ยัง
ฮะคำว่ายึดมั่นถือมั่นนี่คน
เราก็ยังอยากสร้างฐานะได้
ครับคนละเรื่องกับความมุ่งมั่นอดทนอันนั้นเป็นเรื่องความอดทนความมุ่งมั่นตั้งตัดสินใจจะทำอะไรแล้วก็ต้องทำให้ได้ตามนั้น
อืม
อ่าไม่ไม่ได้เยาะแยะเยาะแยะเลาะและทำไมไม่ทำให้สำเร็จพอดีไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่ใช่คนละเรื่องไอ้นี่ไม่ถือไม่รับผิดชอบ คนละเรื่อง
<laughs>
คือคำว่าไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้แปลว่าไม่อะไรเลยคือคุณมุ่งมั่นได้คุณตั้งใจได้คุณอดทนได้นะมุ่งไปข้างหน้าได้แต่เมื่อเกิดเหตุผิดหวังอะไรแล้วคุณก็ปล่อยวางซะอ่าคุณก็ปล่อยวางมันซะนะไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องได้ต้องให้ได้
คุณปล่อยได้ อา ใช่ๆ
มันไอ้อย่างนี้มันคือบางทีเอาเป็นเอาตาย เอาเป็นเอาตายคือมันก็ได้ในแง่ของความความนั่นจริงแต่ว่าสุดท้ายพอคุณได้ทุกอย่างมาแล้วคุณก็บอบช้ำ
เพราะคุณอาจจะต้อง
คุณสำเร็จแล้วคุณรวยแล้วแต่คุณคุณกลับได้มาซึ่งความโรคภัยไข้เจ็บได้มาซึ่งจิตใจซึ่งมันมันบอบช้ำเหลือเกิน
ได้มาซึ่งครอบครัวอาจจะมีปัญหาก็ได้
นะ
อืม
ใช่ มันไม่คุ้มกันเลยคุณได้ในสิ่งที่มาด้วยความนั่นแล้วแต่ว่าสุดท้ายคุณก็ยึดมั่นถือมั่นกับมันจนกระทั่งคุณสูญเสียสิ่งสิ่งอื่นไป
โอ้โฮ น่าคิดนะคะ
เออ
คุณผู้ฟังคะ นี่ นี่แค่ใบไม้หนึ่งใบนะ ที่อาจารย์วสันต์
เพราะข้อนี้สำคัญที่สุด
กลั่นมาจากคำสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะ
ฮะข้อนี้สำคัญที่สุด
มาใช้ในการรับมือกับสถานการณ์วิกฤตในชีวิตเรา แต่ว่ายังเหลืออีกหกข้อที่อาจารย์เลือกมาเป็นหลักยึด
แล้วเราก็เลือกพูดบางข้อก็ได้นะ
ของอาจารย์ อ่า ได้นะคะ ฉะนั้นวันพรุ่งนี้เดี๋ยวมาติดตามในรายการ ร้อยหกกูรูทอล์คกับอาจารย์วสันต์พงศ์สุประดิษฐ์กันต่อวันนี้สวัสดีค่ะ